พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงจะสำรวมสังวรระวัง มีสติอยู่ในจิต สัมปชัญญะอยู่ในข้อคิดทำให้มีความคิดดี มีแหล่ง วิชาและปัญญา มีแหล่งหลั่งไหลเข้ามาสู่จิตคือสติปัญญานั่นเอง ได้ผลอย่างสมค่าปรารถนาด้วยการปฏิบัติธรรมของท่านทั้งหลาย ท่านจะมีแต่สิ่งที่ขวนขวายหาแต่ความเฉลียวฉลาดให้แก่ตัวเอง สามารถจะแก้ปัญหาได้ทุกทิศทุกทาง สาวออกมาให้ออกมาเป็นล็อก สติสัมปชัญญะก็กลายเป็นผู้มีความสามารถ เป็นผู้เฉลียวฉลาดในการปฏิบัติงาน ทำให้เขาเหล่านั้นมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองสามารถทำได้มากกว่าที่จะทำได้ นั่นคือกรรมฐาน
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง